ครับวันนี้เดี๋ยวจะ ทำการเตรียมน้ำ ให้ ลูกกุ้งที่จะ ทำการพักลูกกุ้ง ที่ว่าลูกค้าสั่งนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะจะมีหลาย นะตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มี นะครับแต่เดี๋ยวเราจะเนี่ยฮะจะมีการพัก โดยการทำน้ำหมักก่อนนะครับจุลินทรีย์นี่เป็น เป็นเลคโตบาซิลัสนะครับของทางกรมประมง นะฮะอย่างนี้นะฮะจะทำการหมักไว้สามสิบหกชั่วโมงนะครับ เราจะต้องหมักจุลินทรีย์ตัวนี้จุลินทรีย์ตัวนี้ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้ น้ำเนี่ยมันสะอาด เนี่ยไม่มีกลิ่นเป็นการบำบัดน้ำเสีย นะจากขี้กุ้งมูลกุ้งอาหารที่ตกเหลือหลงค้างเนี่ยฮะจุลินทรีย์ก็จะไปย่อย เปลี่ยนแอมโมเนียมาเป็นไนไตรท์ไนเตรตจากไนเตรตก็ละละระเหยขึ้นมาข้างบน นะมันจะวนอยู่อย่างนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไปดูทำเนี่ยใช้น้ำหมักตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตักนิดนึง ต้องตักน้ำหมักนิดนิดนึง เดี๋ยวหากระมังก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำหมักตัวนี้ อ่าใช้กระมังนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะใช้ อืมตัวนี้นะครับ อ่านะฮะ อันนี้เราหมักได้สิบสองชั่วโมงแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะเอาไปปรับสภาพน้ำก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะเป็นเย็นของวันนี้แล้วก็ครึ่งวันของพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน พอดีมีออเดอร์ลูกกุ้งเข้ามานะครับแล้วก็จะต้องเตรียม ดักกุ้งนะเพื่อจะเอามาสต็อกอยู่ในบ่อ นี้บ่อเนี่ยเราก็จะมีการทำน้ำทำยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำ นะบ่อของเรานะฮะนี่ฮะตอนนี้เราออกซิเจนอยู่ ก็ใช้น้ำบาดาลเนี่ยครับน้ำบาดาลเนี่ยเราต้องมาพักไว้ก่อน พักไว้แล้วก็ทำการออก ที่เห็นอยู่นี้เพิ่งใส่แคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุกุ้งเข้าไปนะฮะมันจะออกขุ่นๆขาวขุ่นนะมันจะออกขาวขุ่นอย่างนี้แล้วก็ออกซิเจนไว้เลยนะครับออกซิเจนไว้อย่างนี้เลย ลูกค้าจะมาเอากุ้งวันจันทร์วันนี้วันศุกร์เราทำน้ำเตรียมไว้แล้ว ทีนี้ตัวนี้ก็คือเป็นจุลินทรีย์นะที่เราหมักเมื่อวาน เนี่ยดูนะฮะใส่ไปอย่างนี้เลย นะกุ้งเนี่ย เขาอยู่เนี่ย เขาจะค่อนข้างที่จะเป็นออร์แกนิกมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะ เราใช้จุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำแล้วขณะเดียวกันจุลินทรีย์ก็จะเข้าไปอยู่ในลำไส้ ระบบขับถ่ายของกุ้งทั้งหมดเลยนะฮะ มันก็จะช่วยให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็ย่อย ขับถ่ายอะไรได้ดีนะแล้วพวกเรื่องเชื้อโรคเรื่อง วิวิโอเรื่องโรคขี้ขาวหรือว่า อี เอ็ม เอส อะไรพวกนี้นะมันก็จะ น้อยลง น้อยลงถึงขั้นไม่มีเลยเพราะว่า มันอยู่ที่การจัดการบ่อตั้งแต่แรกเริ่มนะนี่ลูกค้ามารับวันจันทร์นี้ก็คือ ก็เขาสามารถจะเอาไปปล่อยบ่อดินได้ ทันทีเลยก็คือไปถึงก็เราออกถุงนะเราจะมีเครื่องออกเนี่ย ออกซิเจนใส่ถุง ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็สามารถที่จะ ถึงบ่อ ถึงบ่อแล้วก็ใช้วิธียังไงใช้วิธีก็คือเอาถุงทิ้งไว้ในบ่อก่อน ให้น้ำในบ่อกับน้ำในถุงอุณหภูมิเท่ากันประมาณสักห้านาทีสิบนาทีมีเวลาก็ได้ครับสิบนาทีก็ได้ หลังจากนั้นก็เปิดปากถุงค่อยๆปล่อย โดยการเอาน้ำในบ่อผสมในถุงไว้ก่อนนะสักประมาณนาทีสองนาที หลังจากนั้นก็สามารถที่จะปล่อยลูกกุ้ง ลงบ่อดินได้นะฮะกุ้งที่เราจำหน่ายออกไปนี้จะเป็นกุ้ง ห้าเซนนะครับห้าเซนสี่เซนเฉลี่ยเฉลี่ยนะฮะเพราะเราใช้วิธีนี้ จำนวนตัวเราใช้วิธีนับเฉลี่ยนะเราเราจะเผื่อให้นะครับไม่ใช่เรานับกันเป๊ะๆนะฮะไม่ใช่อย่างนั้น โดยมากแล้วจะเผื่อให้ลูกค้าอย่างน้อยก็ห้าสิบตัวขึ้นไป นะเป็นการถัวเฉลี่ยนะเพื่อให้กุ้งเข้าไป ไปอยู่ในบ่อดินแล้วเขามีอัตราการเจริญเติบโตและคุ้มค่ากับค่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมา สำหรับการอนุบาลลูกกุ้งนะฮะลูกกุ้งเราเริ่มอนุบาลตั้งแต่ นิดเดียวนะครับมองมองแทบไม่เห็นนะลูกกุ้งเนี่ย จนโตขึ้นมาอย่างนี้ใช้เวลาประมาณสามเดือนสามเดือนกว่านะตอนนี้กุ้งมันก็เลทมาสามเดือนสามเดือนกว่าแล้ว จำหน่ายออกไปแล้วนะฮะก็มีบางส่วนที่ลูกค้าก็ออเดอร์เข้ามาเพิ่มนะอันนี้เดี๋ยวน้ำเนี่ยเราเย็นๆนี้เราจะมีการใส่จุลินทรีย์เพิ่มอีกนะ แต่นี่เป็นช่วงแรกของการทำน้ำก่อนนะครับออกซิเจนก็จะทำงานจุลินทรีย์ก็จะเจริญเติบโตในนี้นะ เดี๋ยวพอวันเสาร์เนี่ยเราทำการดักกุ้งเข้ามาอยู่เนี่ยวันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยกุ้งก็จะปรับตัวหนึ่งวันแล้ววันจันทร์ก็ลูกค้ามารับ